ครับผมอันนี้คือกำลังจะสตาร์ทนะครับครั้งแรกของประมาณ2-3 วันครับผม เอามุมประมาณนี้ ครับเปิดฝากระโปรงมาแล้วก็นี่ก่อนนะครับ เริ่มมาก็เอียงนิดนึงครับ เอียงก็เร่งหน่อย
ก็เลยเนาะ
ครับแล้วก็เอามือปิดคาบูครับแล้วก็สตาร์ท ถ้าเกิดจะดับแล้วก็เบิ้ลใหม่ครับ นะครับถ้าเกิดดับแล้วก็สตาร์ทใหม่แล้วก็เบิ้ล แล้วเครื่องนิ่งเครื่องตัวครับยังแค่วูบแล้วก็ปิดหน่อยนึง ครับผมถ้ามันวูบแล้วก็ปิดหน่อยครับ วูบแล้วก็ปิดนะครับ ครับถ้าเกิดมันวูบเนี่ยแล้วก็สตาร์ทต่อครับ จนเครื่องมันนิ่งครับ ครับผมคือเอาจนเครื่องมันนิ่งครับ จนมันเร่งเบาได้ครับ โอเคเนี่ยอย่างเนี้ยใช่ประมาณเนี้ย ครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมจะขับเทสให้ดูนะครับ ครับผมอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเอาไปวิ่งวอร์มหน่อยเครื่องมันก็เริ่มคงที่อย่างนี้แล้วครับ มันก็คงที่แล้วติดเองได้แล้วครับ ครับผม